ลดให้อาจารย์300 บาทไม่ต้องขาย นี่ พวกนี้เป็นพระย่อยอาจารย์ดูแลตัวเองได้เลย ถ้าเอากลับไปบ้านแล้วไปแจกลูกหลานได้หรือมีลูกหลานที่จะแจกดีกว่า
อือฮึ
ถ้ามาขายผมก็เอาไปกองไว้หลังบ้านเหมือนเดิมแต่อาจารย์มีค่ารถกลับบ้าน300 บาท ไม่รู้ว่ามารถอะไรด้วย
มอเตอร์ไซค์ขี่มาเลย
มาจากไหน
นครปฐม
นครปฐมเติมน้ำมันให้300 บาท ไม่ต้องขายให้ผมก็ได้เอาเก็บกลับบ้านได้เลย
ขอ2,000ได้
2,000ไม่ได้อันนี้คือให้อาจารย์ในส่วนตัว ครับ หรือเอางี้อีกกรณีหนึ่งเพราะยังไงก็ต้องให้ค่ารถกันอยู่แล้ว ซื้อ 1,500 บาท เดี๋ยวก่อนนะอันนี้ 1,500 ได้เราตกลงกัน ซื้อก็ได้ไม่ซื้อก็ได้ไอ้อย่างนี้ขายผมก็ได้ไม่ขายก็ได้เอาค่ารถไปอีก300ถ้ากลับเป็น 1,800 ถ้ากลับได้แค่นั้นนะห้ามขอเยอะกว่านี้แล้วนะไม่เอาแล้วนะ
อ่าฮะ
ถ้าขอเยอะกว่านี้ผมไม่ขายผมไม่ซื้อแล้วนะ <laughs> คือไม่เอาแล้วแต่อาจารย์ได้ค่ารถแน่ๆ 300อาจารย์มี200
โอเคครับผม